สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะมาสอนเล่น ไอบิสเพนรูปแอนแอนกันค่ะ ก็ถ้าใครเล่นไม่เป็นกดแกลเลอรี่ของฉันเป็นนะ ก็ กดบวก นะคะ ก็กดโอเคนะคะ โอเค แบบนี้เลยนะคะ นี่ ขอเอารูปมาใส่ก่อน ขอเอารูปมาใส่ก่อน โอ้ย วาดเองดีกว่าเนาะทุกคน นี่เราจะบอกอะไรให้ นี่ เรา วาดอันนี้นะ แล้วเราก็ไปกดตรงนี้ แล้ววันน่ะ ก็จะ ระบายสีเส้น แบบไม่ออกเลยอ่ะเนี่ย ก็ จะ ขอวาดรูปก่อนนะคะ ขอ เป็นประมาณนี้เลยค่ะ ก็ขอจะมาลงสีนะคะ สีชมพู สีชมพูนี้ โอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เอ่ย หา อ๋อ อ๋อ แล้ว
ลุงเนสต้าอย่าเพิ่งให้โทรศัพท์
อุ้ย
ไปเล่นกับแม่ดีกว่าปะ
อุ้ย ทุกคนมัน อ่ะ มันเป็นอะไร โอ้ย
ไฮโซ ไฮไซไฮโซ110ค่ะ
ระบายสี
เกี่ยวกับ
แบบนี้ มา แล้ว บอกแล้วไง ก็บอกแล้วไง ว่า เดี๋ยวก่อนนะคะทุกคน บาย จบแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย